สวัสดีค่ะเพื่อนมากินตำส้มนะคะ ตำแตงนะคะ มาเด้อมาเด้อ ตำแตงแซ่บๆกับไข่เจียว กับผักเนาะค่ะ เด็กเส้นเด็กตำ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ ขอใช้มือนะคะ โอ้ย <coughs> อากาศ ถึงมีแดดได้แต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆมีนาเนาะเมษาก็จะร้อนๆมาแหละ ไข่ก็ยังบ่ว่า หายแล้วจ้ะไข่มันก็เชิงว่าคันแล้วจ้ะแต่ว่า มันก็ยังไอแล้วก็ เสียงก็ยังบ่โอเคคงที่เนาะแต่ว่าก็ดีกว่าเก่าแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะเด้อส้มตำไข่เจียวแซ่บๆ แก้มผักเท่านี้นะจ๊ะ มือก็แตก อากาศมันเย็น แต่ว่า ถ้าตรงไหนมันลมๆก็หนาวเนาะค่ะ ตรงไหนแดดก็ดี แดดออกอยู่จ้ะ คิดถึงบ้านเราเด้เนาะ ไม่รู้เป็นอะไร ช่วงนี้คิดถึงบ้านหลายจ้ะ ดูข่าวบ้านเราแผ่นดินไหวเนาะค่ะ ไหวมาจากประเทศอันเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ไม่ใช่เพื่อนบ้านดอก ประเทศที่ว่านั่นนะคะ ไม่อยากออกชื่อเนาะค่ะ <coughs> คนก็เสียชีวิต บางคนก็รอดเนาะค่ะ โอ้ย ขอให้ทุกคนปลอดภัย คนที่ติดอยู่ในนั้นก็ขอให้ <coughs> กู้ภัยเขาช่วยออกมาได้หมดทุกคนเลย คนที่รอดชีวิตเนาะค่ะ ขอให้ทำงานสะดวกสะดมพระแม่ธรณีเนาะค่ะ ก็ขอให้เปิดทางช่วยคนที่เหลือออกมาได้เนาะค่ะ ชีวิตใครใครก็รัก ทุกคนก็มีครอบครัวเนาะค่ะเพื่อนๆ ทั้งประเทศเราทั้งเพื่อนบ้าน ประเทศลาวเนาะค่ะ ไปทำงานมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะค่ะ ดูตอนที่เอนไปเอนมา